ดูต้นป่วยเด้อ ต้นป่วยเนี่ยบ่ได้กรีดแล้วเนาะ
บ่ได้กรีด
แต่ว่าทาน้ำหมักไปแม่นบ่เนี่ย
เนี่ยที่มันป่วยรุนแรงมันสิมันสิเน่าถึงเนื้อไม้เลย
สร้างเนื้อ
ถึงเฮา
อืม
ถึงเฮาสิถากหรือบ่ถากมันก็สิเน่าถึงเนื้อไม้
แต่ว่าทาน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นแล้วก็ดูทรงดีขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ทาไปแล้ว ดีดีขึ้นครับ
โอ้นี่คือการรักษานะ ฟื้นฟู
เดี๋ยวเขาสิสร้างใหม่
ทอดทอดยอดถอดยอด
เดี๋ยวเขาสิสร้างใหม่มันมีต้นที่ป่วยอย่างรุนแรงเลย
ไปไปไปเบิ่งต้นป่วยอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้กรีดได้แบบ
บ่
กรีดได้
ต้นป่วยอย่างรุนแรงก็กรีดได้ละ
แต่ว่าผมรักษาไว้รักษาไว้สองปีแล้ว
อ๋อคือเรารักษาไปแล้วเราก็มาเติมน้ำหมักสูตรสองไปปีนี้
ครับ
ก็ดีขึ้นแล้วก็กรีดเลย เราก็ดูใบเอาเนาะ
เนี่ย
ใบอะไรมันได้แล้วก็กรีดได้หมดแหละ
อันนี้ก็ป่วยแต่ว่ายังไม่ได้ถาก
ป่วยไม่ได้ถากดูดูสังเกตมันป่วยบ่
เอ่อถากบ่ ถากบ่เซ็ต ถากบ่เซ็ต
เจาะดูรู้สึกจะมีน้ำหมดแล้วนี่
มีอยู่ครับ
โอ้ยสะอ่อนเนี่ยครับสะอ่อนคักคักพุ่นนะ มีดเดียว
อันนี้ อันนี้ป่วยผมรักษาไว้
โอ้ยมีดเดียวได้นี่ มีดเดียวพุ่นนะ ถ้วยเนี่ยถ้วยกิโลครึ่ง ไหนไหนต้นไหนป่วย
ต้นก็ป่วยอาจารย์
โอ้
ผมใส่น้ำมัก
โอ้ต้นนี้
ทาแล้วก็พ่นมันมันมันสั่งไว้แล้ว
อืมอืม
แต่ว่าใส่มาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยไง
เออเออโอ้
กรีดได้แล้วแต่ว่า
ยังบ่เอาเต็มที่
กรีดกรีดขายไปสองถ้วยแล้วก็เลยหยุดไปก่อน
รอบนี้หยุดไว้ก่อนต้นนี้
ครับ
ป่วยก็เราก็หยุดไว้นะไม่จำเป็นต้องไปกรีดตลอดตะบีตะบัน
ไม่หยุดมากอาจารย์
ต้นไหนป่วยหนัก
นี่ต้นป่วยป่วยนะ
ปาด ดูดูเบรกดูนี่ปาด ถ้วยสองลิตรครึ่งเด้อครับดึงมือผมนี่ สองห้าหนึ่งเนาะสวนยางนี่ ไปดูต้นป่วยก่อน
ต้นป่วยนะนี่ผมก็ใช้วิธีเดียวกัน
ใส่
หน้านี้ป่วยไปเลย ลงลงไปลงไปบ่สุดแต่มันป่วยก่อน
ปาด
ก็เลยหยุดรักษาเลย
เทคนิคง่ายๆคือขูดเนี่ยรอยขูดต้นป่วยหรือต้นที่เป็นหน้าตายเนาะขูดขูดขูด
ขูดขูด ครับ
แล้วก็ทาน้ำหมัก ผสมน้ำพ่นก็ทาแหละแล้วแต่พ่นด้วยทาด้วยแล้วแต่
พ่นทาแล้วพ่นทา
ปาดจากป่วยเลย ป่วยนี่คือก่อนหน้านี้คือบ่มีน้ำยางแม่นบ่
อ่ามันเริ่มมันเริ่มป่วยแต่ว่ามันยังมีมีบ้างแต่ต้นน่ะป่วยแห้งครับ
ป่วยนี่คือแบบเรารู้เลยว่ามันเป็นยังไงอาการ
รู้ว่ามันขาดครับมันมันมันมีมันมีน้ำยางแค่หัวท้ายแต่ว่ามันเป็นอยู่หน้านี่นะ
ออกหัวท้ายบ่ หัวท้ายเออเขาเลยป่วย อืมอืม
มันเป็นอยู่หน้านี่เลยหยุด
โอ้เก่งเลย
หยุดรักษาไว้สองปี ปีที่สามนี่มันเริ่มกรีด กรีดลงมาจากนี่มันมาก็มาเรื่อยๆยังบ่หยุดนะอาจารย์
อืม อืมอืมอืม
ยังได้เรื่อยๆนะ
อืมแต่แห้งมาใส่น้ำหมักสูตรสองจานต้นเนี่ยยางเนี่ย
ครับ
โอ้ยคนครับ มีดเดียววะครับเนี่ย
แม่นครับ
ผมมาเบิ่งนี่ก่อน โอ้เป็นกิโลล่ะ
ป่วย
ผมว่ามันเป็นกิโลได้เนี่ยเนี่ยนะมือผมมันน้อยๆเลย เอฟ ซี นี่ พูดนะ โอ้ยซ้ำหัวคนล่ะ
อันนี้ก็ป่วย
เด็กกลือเถอะวะ อันนี้ก็ป่วย
ครับป่วยอันนี้โดนโดนถากไปแล้วนี่ครับ
ถากแล้วก็ทาน้ำหมักสูตรสอง
ครับถากถากไปเลย
โอ้ คือคือ มาดูงานสวนนี้ด้วยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้อาจารย์มันมันเคยเน่าเด้
ผู้ใด อยากได้ผลผลิตหลายๆ ฮะ
มันเน่าเป็นวงเลย มันถึงแก่นเลยนี่ ถึงแก่นขึ้นมาจั่งซี้เลย
โอ้
แล้วแล้วนี่เขาสร้างใหม่เขาหุ้มใหม่แล้ว
อืมอืมอืม
ผมก็เลยกรีดเลย
อืมอืม
แต่ต้นนี้เขายังหุ้มบ่สนิท
อืมมันแตกบ่แบบนี้
เขาสิพอเขาทาละมาแล้วเขาสิฟ้องเลยว่าเขาสิเน่าเน่าเบิดเปลือกเลย ตรงไหนที่เขาป่วยแรง
เขาเขาสิ
เขาสิเน่าทิ่ม
เราทิ่มสลัดเปลือกทิ่ม
สลัดทิ่มเลยเหลือแต่แกนเลย
แล้วก็สร้างเนื้อใหม่อย่างเงี้ย
แล้วเขาสิสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
เนี่ยมันทาน้ำหมักสูตรสองเป็นไงแดงเห็นไหม มันจะสร้างได้เร็วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปิดแผลเลย
แต่ว่าอันนี้ยังบ่กรีดหรอกสิรอกรีดหน้าหนาว
ที่ลองกินนะเนาะคืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
แต่ตัวนี้ปกติ
ตัวนี้คือปกติ
ครับ
ดูฉีดน้ำหมักสูตรสองนะครับ ผมสะอ่อนเนาะมันแดงเนาะ
ครับ
เนี่ย ผิวมันจะแดง
เนี่ยมัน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 โดดน้ำมักขึ้นมาถึงตรงนี้มันก็มันก็สร้างขึ้นมา ตรงที่เราบ่ได้ทามันก็มันก็มันก็อยากแบนๆแหน่จักหน่อย
อืม คันมองได้ทาถือน้ำหมักจะอ้วน
ครับ ครับ
<laughs> ดังนั้น
แต่อันนี้เราฉีดมันก็เลย
ดังนั้นก็คืออยากให้ฉีดจะดีที่สุดแม่นบ่
ครับ ครับ
ถึงจะผสมแค่สามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่มันน้อยแต่มันทั่วถึงมันจะอ้วนทั้งต้นเนาะ
ต้นนี้มันบ่หยุดหลายอยู่อาจารย์ ต้นนี้มันเป็นพระเอกมาตั้งแต่ปีแรกเลยนะ
แล้วก็จะปีนี้ก็ยังเป็นพระเอก
มันเป็นพระเอกมาตั้งแต่เปิดกรีดเลย มันบ่เคยต้องใช้สอง
เอาคลิป